ไปสัมผัสอยู่บ้านสวนน้ำไอ้ไผ่
ค่ะแม่
อยู่บ้านเพิ่น
บ้านเพิ่นติ
ครับ
มันก็สิอยู่ฝากกันล่ะ
แม่นอยู่ฝั่งทาง
กับหมองที่เขาถือไหมบอกว่าเป็นทางไงเด้ทางซอย
ครับ มา ครับ
เดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดสองหลังเลยของลูกสาวเขาติดซอยของเขา
อืม อืม
มันติดถนนใหญ่เนาะ
ครับ
ปาดเขาเจ้าถือเลขบ่แม่
ถือเขาถือสามตัวเลย 041เลยอยู่ก็หันแหละงวดนี้
ปาดถือมาแต่ไสบานนี่
สาธุ
เขาก็ได้เด้เจ้าจะออกมาแห้งเจ้า
หือ
แม่
ยับไปอีกแน่ข่อยพูดสิได้
อย่าปากอย่าปากเออ
เฮ็ดแล้วเรางามไง
แม่แม่แม่เดี๋ยวหนูปรับสีก่อนเด้อแม่เด้อ
เรามานำหาผมนี่
นั่นเออเฮ็ดให้มัน
เรามา
ป
จำๆถึง
นำหา
าด
เรามานำหาไอ้พองคล้องมาน่ะ
โอ
เออ้ยังว่าอยู่
เห็นได้พร้อมพร้อม
ที่พ่อว่าติ
อัน เดี๋ยวเด้ออันงวดนั่นข่อยได้น้ำเจ้าอยู่ดิพ่อใหญ่อันนั้น
พะเนี่ย
อันนี้
เออ
มากันเนี่ย
อันใด
อัน 64เพิ่นหั่น
พะเนี่ยจอยเนี่ย
อันนี้บ่
พะเนี่ยบ้าวอีสานสิ
เออข่อยได้64กับ75เพิ่นอยู่บ่แม่นว่าได้เลขแต่มันก็ตรงกัน
เนี่ย
เลขตรงกันกับของข่อยแต่เขาว่าครึ่งหนึงข่อยก็เลยถิ่มเลยบ่เอาข่อยเลยบ่ได้นำลาวซ้ำ
บ่แม่ ค่ะ
ครับ
อืมจ้าแม่
เออข่อยก็ติดตามนำลาวก็เจ้านี่ล่ะ กับผู้ทั้งทงพุ่น
แต่ว่างวดวังหันนี่ได้หลายเติบ ทั้งบ้านแม่
อันแม่น
บอกให้ฟังก่อน
อีหลี นะ
อัน41ไอ้401น่ะเห็นอยู่ไส
041บ่แม่นติเขาฝันเลยอยู่เฮียนเขาฝันเลย
เห็นนำไผ ฮะ เขาฝันเลย
เขาฝันได้เลย
ป๊าด
งวดนี้เขาก็ไปได้มาแล้ว 118
ได้มาแล้ว ฮะ
118
โตใดก็
118
หนึ่ง
เออ
118
เออ
ได้มาจากตัวนะแม่
ก็ได้ซะหน่อย
118 สามตัวหางเดียวนี่นะ
เออ สามตัวเออ
ว่าหางก็ได้401
มันโอน041บ่แม่นบ่
เออ 041
เออนั่นล่ะเขาได้ตรง
041
ได้ตรงเลย
เลย แม่น
อ๋อ
เขาได้ ประมาณโอ้ยลูกข่อยก็สิไปออกบ้านพุ่นเนาะ
ว้าไปเห็นอยู่บ้านเลย
เอ้าเนาะ
มันมานำหาเนาะ
อีแม่ก็โปรดภัย
เขาก็สิว่าล่ะเนาะโอ้ยเฒ่าย่านึงคือได้ไปอยู่พุ่นเนาะก็สิว่าอีกล่ะ
FC แน่เนาะ
โอ้
เนาะ
ค่ะ
เราเพิ่นขึ้นได้ออกน้ำเพิ่นเนาะ
เออคือสิว่าเนาะว่า
<laughs>
คักแล้วว่า
งวดนี้เขาให้ตัวใดก็แม่ย้ำให้แน่
118
118
แม่น
งวดที่แล้วนั่น014
แม่อี041บ่แม่นติ
โอ้ 041พี่
041
เออโอ้ยเนาะอันผู้พูดไทยก็เว้าผิดไปเรื่อยบัดนี้
น้องโอ้ยเว้าผิดเว้าผิด โอ้ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้อง
041 ดินะ
เออยังว่าโอ้ยยังผู้ใด
ฮะ
ผู้ใดเนาะบัด
นี่แหละเจ๊ตัง
ไอ้ตังที่
ไอ้ตังตีนะเอา
เขาว่าเจ้า
บ่ได้แล้ว
หามึงเอ้ย
เอาไงเอา
สวัสดีเด้อแม่เด้อ
ข่อยแนมเห็นหน้าอยู่ข่อยว่า
เอา
ตังคนผู้ไทยนั่น
แม่
บ่ตรงปกเนาะแม่เนาะ
นี่ล่ะผู้นี่ล่ะผู้
เออแม่น
จงผู้
บ่ตรง
ข่อยแนม
งามนี่แหละ
ปกเนาะ
เบิ่งหน้าข่อยว่าสิแม่นข่อยก็บ่กล้าท้วงนะ
บ่กล้า
แน่
คือสิมาฮอดพี่
ท่วงกันสิ
เอ้าเฮ็ดจั่งใดแล้วตัวดีมีอยู่พี่ก็มาซะก่อนตัวแม่
โอ้ ยเนาะ
เห็นเบิดสักคนแล้วบ่ทีนี้
ยังอยู่ผู้หนึ่งอ่ะ
ผู้ใดล่ะ
ผู้ใดล่ะอันคนกับจ้างผู้ใดอีกผู้หนึ่ง
โอ้
โอ้
ล่ะ
คนสั่งคนอยู่บ้านตัวเนี่ย
คนอยู่บ้าน
เด้
ครับอยู่บ้าน
แม่
อ๋อ ผู้นั้นเด้อเขาอันโทรศัพท์ข่อยดูเหรอ
มันถึกสั่งพักงาน
บ่
ติ
ครับ
อ๋อ
ถึกสั่งพักงาน3
<laughs>
เดือนก่อน
กับอันผู้หนึ่งผัวเมียบ่อัน165น่ะหรืออิหยังน่ะ
โอ้อันนั้นเพิ่นอยู่พุ่นทางพูน
อ๋อ
อยู่พุ่นเออ
คนละโซนแม่
เพิ่นอยู่ทางเทิง
นั่นจังว่าเจ้าข่อยแนมเจ้าข่อยว่ามันแม่นบ่ข่อยว่า
จ้ะ แม่นบ่น้อว่าติ
อีหลีเด้
ถ้ามันออก118นี่ให้ผมมันนับอยู่บ้านบ่
เอ้าเจ้าเห็นเฮียนไอ้สอนอยู่ตัวเดี๋ยวข่อยเป็นผู้ช่วยเด้อ
นั่นแหละ บ่
แม่น
โอ
ค่ะ
้
เจ้าก็ไปเข้าหันก็ได้เจ้าบ่ต้องไปหาข่อย
เด้
อืม
บ่
นี่
แม่ซื้อจังได
บ่
ชื่อกว้าง
โอ้แม่กวาง
แม่น
แม่กลัว
บ่แม่นบ่ใช่แคบตัว
บ่
โอ้แม่กวาง
<laughs>
ชื่อกว้าง
ซื้อกวาง
เอ้าคันว่าเข้าตัวนี้ก็ต้องไปหาแม่ตัวเนาะ
แม่น
อืม
อุ๊ย
อืม
ข่อยก็นี่
เออ
ให้ไอ้พ้องเราไปแล้วอยู่ไกลเจ๊ตังอยู่กาฬสินธุ์
เออ
ก็นั่นล่ะข้อยว่าเจ้าย้อนอันหมู่ลูกนี่มาจากกาฬสินธุ์อันมื้อวานนี้เขาไปเลยเขากลับมาเมื่อวานเขาไปหาอัน
เดี๋ยวส่งตัวแทนไป บ่ ปูศิลา
เออ
โอ
บ่พ้อ้ซ้ำเรานอน
อืม
โอ้แม่ต้องไปตอนเช้าๆก่อน3 โมงเช้า
เพื่อเขาสิออกจากพุ่นมาเนาะ
บ่
เขาไปเลยเขาเที่ยวเขาจะกลับ
แม่เขาเจ้าไปนอนส่วนมากไปนอนตื่นเช้ามาเจอเพิ่นเลย
อ๋อ
นอนอยู่ศาลา เนาะ
อืม
หนทางอยาก3-4โลน่ะเป็นหม้องจอดรถจั่งสิไปฮอดเพิ่นเนาะ
ย่างจนขาล้า
เออแม่น
มันก็คนหลายเนาะแม่เนาะ
แม่นบ่
นะคะ
ขาล้า
อืม
ขอโชคมาจากหมองแล้วงวดนี้
เพิ่งมานี่เดะ
เพิ่งมาขอนี่บ่
เพิ่งมาว่า
งวดใหม่นี่
สิให้ลูกพาไปอั่นหม้องเรือนี่ล่ะ
อืม
ก็เลยว่าจักมันสิไปบ่นี่แหละหม้องเรืออิหยังนี่หนองปลาขาวนี่
หมองใด หมองใดไอ้พ่อง
ครับ บ้านปลาข้าวบ้านปลา
บ้านหยัง
อือ
ข้าว
บ้านปลาข้าว
บ้านปลาขาวนี่
ครับ
เอ้าหมู่เจ้าได้ไปแล้วบ่
คนหมานติ
น้ำบ้านไปยังไม่
ท่านได้ไปตัวเนาะ
นี่เอ้านั่นเด้ผู้เพิ่นนั่นน่ะจ่ายเลขเพิ่นนั่นเพิ่นว่า
เคยไป ไปบ่
กันนั่นแล้วจะให้เพิ่นพาไป
ปู่
มื้ออื่นมาบ่แม่
แล้วเดี๋ยวนี้
สิมาจั่งใดลูกเขาเฮ็ดงานเนาะ
บ่มื้ออื่นมาเด้อมื้ออื่นเพิ่นจะเหลือขึ้นใหม่เด้โอ้แม่นเพิ่นเอาตะเคียนขึ้น
อันโตเห็นไหมหั่นอ๋อ
เพิ่นเอาตะเคียนขึ้น
ข้อยเบิ่งมื้อวานนี่เห็นไหมเห็น
จ้ะ นึกว่าสิไปนำกัน
ของข้อยเป็นหยังข้อยคือจั่งบ่มักไอ้เจ้า
ฮะ
ข้อยคือจั่งบ่มักไอ้เจ้าแท้
เอามันจะไปไหน โอ้ยมันจะไป
แต่กี้เขาเป็นจั่งซี้เนาะบัดนี้จั่งใดเว้าจาเว้ามื้อวานข้อยฟังสัมภาษณ์มื้อวานบ่เจ้าของผู้ใดสัมภาษณ์
ยังล่ะ
บอกผมไม่ได้ไปครับ
วาน เด้ที่แม่นอันผู้นี้คือกันไปขอนำแม่เขาบ่อย่าว่าเขาบ่ให้
อืม อืม อืม
<laughs> เอาสรุปตัวเลขเนาะแม่เนาะ
เอาบอกพี่น้องอีกแน่ครับเพิ่น
เลขนี้มีที่ไปที่มา
อืม
118เลขฝัน
เลขฝัน
เลขฝัน
118 เป็นเลขฝันของผู้ใดก็แม่
แม่น อ้าว
ของแม่
บ่
คนอยู่ข้างๆบ้าน
ของหลานคนที่เขาถูกงวดว่าหั้นแหม041น่ะ
คนที่ทำ
ของหลาน
ของหลาน
หลานนั่นถือ3 โต 041งวดนี้เพิ่นให้
แม่น 118
118
แม่น
ตัดเลนมันก็จะเป็น18 81
11
11
11อีก
แม่น
ค่ะ
ใช่ไหมนะ ถือแท้เนาะแม่เนาะ
งวดนี้แม่เน้นตัวนี้บ่
118กับ
อืม
01กับ76
01กับ76 มาแต่ไสล่ะ01กับ 76
เออแม่ ฝันข้อยก็ฝันคือกัน
ผมก็ฝันว่า
ฮะ
ข้อยก็ฝันว่าหั้นข้อยก็ได้คือกัน
เอา
อืม
เล่าสู่ฟังแหน่คุณแม่
มันหันเนาะได้หันเนาะฝันว่า
ว่าหั้นข้อยก็ได้
ได้เท่าไหร่ก็มากินนะครับได้ทั้งบนทั้งล่าง
แม่ได้บนล่างบ่
ได้นำกันแต่
จ้ะ
อันเพิ่นว่าจ่ายครึ่งหนึ่งข้อยก็เลยบ่เอาข้อยเลยบ่ได้นำมันเพิ่นนี่ตั่วเพิ่น
โอ้ได้น้ำเพิ่นเนี่ย
โอ
นี่ล่ะเพิ่นเว้าว่าอันเลขพระฤาษีอิหยังเพิ่นนั่น
้ เพิ่นใดเพิ่นนี่บ่
46
เออข้อยก็ติด
41
บ่ 46บ่
<laughs>
46 41
พ่อใหญ่ เออ
นี่ เลขพระฤาษีเราได้มาตัวใดก็อ้าย
75
75กับ
กับ46ตัวเพิ่นฝันจังไรเพิ่นว่า
46
งวดนี้ได้ตัวใด
ไปเว้าซะต่อ
งวดนี้เพิ่นให้ตัวใดคะ
บ่ทันได้งวดนี้
เอาเพิ่นฝันจะได้เพิ่นได้
เดี๋ยว
งวดนี้
444
รอเนาะ
บ่ทันได้เดี๋ยวรอก่อน
ครับเห็น
รอก่อนนะคะ
เพิ่นบ่
ไหน
เห็นเพิ่นบ่
อันร้านน่ะนะ
อัน ป้าเตือนน่ะ รู้จักเพิ่นบ่
บ่
มีเพิ่นบ้านร้านเพิ่นขายผ้าอยู่นี่
อยู่นี่ติ
แม่น ไปหาเพิ่นเด้อ
จะว่าขายของบ่เนี่ยโอ้ยจะไปพอสิพาไปบ่
นี่ใกล้ๆย่างไปก็เห็นแล้วนี่อยู่หลังโบสถ์
อยู่เนี่ย
อยู่หลังโบสถ์ขาวนี่แหมร้านผ้านี่แหม
อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่แหละเดี๋ยวสิบอกเดี๋ยวสรุปก่อน
เจ ส
บ่ทันได้ฟังแม่ฝันได้เมื่อกี้นี่
รุปว่า สรุปว่า
บ่สิฟังแม่ฝันตัวเลขได้แล้ว FC ได้แล้วเมื่อกี้
อ๋อ
ว่าแม่กับฝันคือกันน่ะนะ
ฝันคือกัน
ฝันแบบใด
แต่ว่างวดนี้นั่นฝันว่า ได้76 เออได้ 76
อืม ผู้ใดมาบอก
ฝันเองฝันเองเลยบ่ได้มีคนบอกดอก เว้าบ่แม่นคุยเด้อคุมสิได้มันก็ลอยมาเลยเลขน่ะ เออลอยมาเลยแล้วก็ซื้อเอาเลยได้เลย
อ๋อ เคยได้
เคย
เคยลอยมา
ใส่อยู่ไส
เลขมันสิลอยมาเลยนี่แหมลอยมาข้างล่างสิมันลอยดงๆมาเลยให้เฮานี่แหม
ค่ะ
แต่ว่ามันก็บ่ทุกงวดไป
อืมบ่ได้มาสู่งวด อันนี้ของแม่คือความฝันนี่เลขจะลอยมาเลย งวดนี้ลอยมา
มัน อันงวดนี้บ่ได้ลอยอันงวดนี้นี่ที่เลขแม่ฝันเองน่ะคือ 76กับ01
76 01
แม่น แล้วเลข118นี่คือเลขของหลานที่มันถูก
เข้าใจแล้วค่ะ
041นั่นล่ะ
ค่ะเข้าใจแล้วแต่ว่า
ได้ส่ำนี้ล่ะ
ลูกถามว่าอันฝันนั่นอันความฝันของแม่นั่นเล่าให้ FC ฟังนั่น76นั่น
76ติ
ค่ะ
โอ้จักสิเว้าว่าจั่งใดเนาะ
นี่ เขาผู้ใดบอก
มันฟังแหน่บ่ฟังแหน่แหมแต่ว่าแม่นแต่ว่าตัวเลขนี่แม่นแท้ล่ะ
มันเหอะบอก เอาว่าแบบซอบๆบ่เอาเหอะก็ได้
สิว่าจั่งใดเนาะบัดนี้
เอาแบบงามๆก็ได้ เป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
เว้าบ่ถูกดอกเว้าบ่เป็น บ่ได้เกี่ยวกับ
อ๋อ
บ่ได้เกี่ยวกับคนแหม
ค่ะ
มันก็สิคล้ายๆว่าคือมันมาจั่งซี้ล่ะคล้ายๆจั่งซั้นล่ะ
อ๋อมันมาแบบนี้
มันบ่มีเห็นรูปร่างเป็นคนเป็นหยังแต่
ค่ะ
มันมานำความคิดเลยจั่งซี้แหม
ค่ะ มันมาคือความคิด
เออคือมันมาให้เราคิดว่าตัวนี้เลยมันก็ได้ไปเลยจั่งซี้แหมก็ถูกไปเลยแต่เราซื้อน่ะแหมจั่งซั้นแหม
ให้ อ๋อ คุเทือมันลอยมาแต่ว่าอันนี้เป็นฝันคือกันแต่บ่ได้ลอยแม่นบ่นี่
ก็ ฝัน แต่บ่ได้ลอยตัวนี้บ่ได้ลอยฝัน
แต่ว่าก็เคยถึกแบบนี้
เคยถูกแบบว่าลอยมานี่ บ่แม่นสิ3งวดแล้วบ่
เลขลอยมาสามงวดบ่
บ่ ได้เออลอยมานี่คือว่าเห็นตัวมาเลยแล้วก็ บ่ได้ทุกงวดเดะ
อืม ค่ะ
มันสิโดนๆมาเทื่อจั่งซี้แหมแบบ 4-5เทื่อมาจั่งซี้
อ๋อค่ะ อืม เอากะสิตามนี้แหล้วพี่น้องนะคะเป็นเลขของคุณแม่กว้าง แบ่งปันแนวทางให้ FC เนาะแม่เนาะ
แต่บ่ได้อย่าว่าเด้อถูกบ่ถูกก็อย่าว่าเด้อ
เอา เว้าให้ฟังซื่อ
เว้าให้ฟัง
จังไดกะ
ถ้ามักก็ตามไป
ให้พิจารณาเอาเนาะแม่เนาะ
เออแม่น
นะคะ อ่ะ สรุปตัวเลขนะคะก็จะมีตัวเลขของหลาน118แล้วก็เลขความฝันของแม่76 แล้วก็
01
01
จ้ะ
มีแค่สามหาง
ส่ำนี้
พอนี่
<laughs>
คันถือกะ เอาให้เบอร์โทรป่ะ
บ่
โอ้เดี๋ยวจะได้ให้เดี๋ยวส่งตัวแทนไปติดตามเด้อ เดี๋ยวส่งตัวแทนไปติดตามตัวเลขนะแม่เด้อนะคะ คุณแม่กว้าง แม่ขอบคุณหลายๆค่ะ นะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับ งวดนี้คลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์ โอ้ลืมถามแม่ แม่มาวัดนี้จะเทือแล้ว
เพิ่งมา
ครั้งแรก
มีแต่ผ่านแม่น
ฮะ
ลูกเขาพามา
เขาเคยมาแมันบ่
แม่น
เลยอยากว่าแม่มา
เขาว่าวัดแม่เนาะก็พาแม่มานำ
เขาหมานคือกัน
โอ้
ลูกนี่แม่
งวดนี้แม่บ่หมานบ่ลูกบ่หมานเพราะว่า
อ๋อลูกประมาณ
เขาไปเลยแล้วเขาบ่ได้ซื้อ
ค่ะ ขอบคุณคุณแม่มากนะคะ ที่แบ่งปันเล่าความฝันให้ฟังแล้วก็ตัวเลขแนวทางของหลานนะคะ มาฝาก FC นะคะ ใครเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ สำหรับสถานที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ที่ วัดหงส์นะคะ บ้านศรีสะ แรดนะคะอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัด บุรีรัมย์นะคะ ใครอยากจะมาขอพรโชคลาภนะคะ ก็เดินทางมาได้นะคะท่านผู้ชม วัดสวยงามมากนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ให้กับแอดมินนะคะ เจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวยด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากจะได้ของดีมีโชคลาภนะคะ ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 เบอร์โทร 064 396 9280 ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ID ไลน์นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ทุกแชร์ขอให้โชคดีเฮงๆ ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ